วันนี้นะครับผมอยากมาขอความรู้พี่แมวว่า
ค่ะ
ผมเนี่ยไม่มีความรู้เลยเรื่องการที่จะใช้ยาเกี่ยวกับข้าวโพดครับไม่ว่าจะเป็นยาคุม
ค่ะ
ยาฆ่าหญ้าฮอร์โมนอะไรเงี้ยอยากให้พี่แมวแนะนำหน่อยครับว่า ยาคุมมันคืออะไรครับพี่แมว
ยาคุมก็คืออย่างนี้ค่ะเมื่อเราปลูกข้าวโพดเสร็จเราก็จะต้องฉีดยาคุมตามเลยก่อนที่ข้าวโพดจะงอก
แล้วยาคุมนี้ มันฉีดหมายถึงว่าหยอดปุ๊บแล้วต้องฉีดเลยไหมครับหรือยังไงเอ่ย
หยอดข้าวโพดเสร็จแล้วก็ฉีดตามเลยค่ะ
ตามเลย
ใช่ค่ะก็คือก็จะเป็นอาตาซีน
ครับ
ตัวนี้
อันนี้คือยี่ห้ออาซีน
ค่ะอาตาซีนก็คือจะคุมวัชพืชใบกว้าง
ใบกว้างคือยังไงครับโทษที
ใบกว้างก็คือใบใหญ่ๆที่เป็นผักโขม
อ่า
เป็นเครือสะอึกอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เรียกว่าใบกว้างนะคะก็จะใช้ตัวนี้
อ่า ครับ
ใบแคบไม่ได้นะคะข้อเสียของเขาก็คือเขาจะไม่ได้ใบแคบได้ใบกว้างอย่างเดียว
คือเจ้าตัว
ใบแคบเป็นบางอย่างเท่านั้น
ผมอ่านไม่ถูกอาทานิกเหรอครับ
จ้ะ อาทาเน็กค่ะ
อาทานิกนี่คือใช้ได้เฉพาะใบกว้าง
ใบกว้างค่ะเขาจะเก็บใบกว้าง
ใบแคบใช้ไม่ได้
ใบแคบได้เป็นบางตัวนิดหน่อยค่ะใช่ค่ะ
นิดหน่อยเนาะ ถือว่าไม่ได้แล้วกัน
ใช่
แล้วมันมีอีกยี่ห้อไหมครับที่มันจัดการได้
มีก็คือตัวนี้จะได้ใบแคบค่ะ
พราวซีเอ็ดใช่ไหมครับ
แยกผลใช่ค่ะ RCS จะเป็นสูตรพิเศษก็คือไม่น้ำจะเป็น ปกติ รุ่นเก่าน้ำมันจะสีเหลืองเปิด เลอะ ติดมือติดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะล้างไม่ค่อยออกแต่
มันถึงตัวนี้เหรอครับ
สูตรนี้ค่ะตัวนี้ที่คุมใบแคบอะค่ะ
ส่วนนี้ ครับ
มันก็จะ ไม่เปื้อนแล้วก็ ไม่เลอะเทอะ
หมายถึงว่าฉีดแล้วมันไม่เลอะเหรอครับมือ
ตัวนี้จะไม่เหนียวใช่ค่ะใช่ใช่คือพาวซีเอสตัวนี้จะคุมใบแคบ
ครับ
หญ้าผล หญ้าใบแคบต่างๆก็คือเราจะ ใช้ร่วมกัน ก็จะเก็บหญ้าหมดเลยค่ะ
แล้วมันเริ่มงอกแล้วเนี่ยครับเราจะจัดการเจ้าตัววัชพืชยังไงครับตอนนั้นพวกหญ้า
จ้ะ ก็คือพอข้าวโพดงอกแล้วใช่ไหมคะที่เราคุมไม่ทันแล้ว
ครับ จ้ะ
เราก็จะมาใช้ชุดนี้เป็นชุดคุมค่า
คุ้มค่า
ค่ะคุมค่าก็จะเป็น
คุ้มค่า
เมอร์เทคคาลาลิส อันนี้หลังจากข้าวโพดงอกมาแล้วนะคะ ฉีดอายุข้าวโพดประมาณ 7-14 วันไม่เกินนี้นะคะ
ก็คือถ้าผมตีง่ายๆอย่างคนไม่เข้าใจคืออันเนี้ย0
ค่ะ
ถึง 7 วัน
ค่ะ
อันนี้ก็7 ถึง 14 วันโดยประมาณ
ค่ะ 7-14 วันเท่านั้นนะคะ ก็จะเป็นเมอร์เทคคาลาลิสขวดหนึ่งผสมน้ำได้200 ลิตรฉีดได้2 ไร่นะคะ
คือขวดหนึ่งใช้ได้2 ไร่
ค่ะ
โอเค
ได้ 2 ไร่ค่ะ
แล้วตัวนี้มันต่างกันยังไงครับหรือว่ามันต่างที่ยี่ห้อ
ต่างที่ยี่ห้อค่ะสรรพคุณเหมือนกันนะคะใช่ค่ะ
จ้ะ เหมือนกันใช่ไหมครับขายดีทั้งคู่เหรอครับ2ตัวนี้
ค่ะขายดีทั้งคู่ค่ะ
อ๋อแล้วอันนี้อะไรอามาด้านี่คือของแบรนด์ที่ไหนล่ะครับ
อันนี้ของอาดา
อาดามา <laughs> โอเค
มานะคะแหล่งอิสราเอลค่ะ
อิสราเอล
ใช่ค่ะ
แล้วคาราลิสครับ
คาลาลิสก็ของอเมริกาค่ะ
รู้ไหมเอ่ย ของอเมริกาเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค
จ้ะ
แล้วถ้าเราเลย14วันไปแล้วเนี่ยครับทำไงครับเนี่ย
14 วันไปแล้วก็จะเป็นตัวนิโกะค่ะ
โอเคมีด้วยอ่ะมา
อันนี้ก็คือ
ดึงมาเลยอ่ะโอเค
14 ถึง 25 วันนะคะ จะใช้ตัวนี้ก็คือฉีดไล่ร่องเขาก็จะเป็นตามพันธุ์ข้าวโพดที่ระบุในนิโกะว่าพันธุ์ไหนฉีดได้นะคะ เขาก็จะ ระบุให้เรา
อยู่ด้านหลังใช่ไหม
ค่ะอยู่ด้านหลังนิโกะค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายตามที่ผมเข้าใจแล้วพี่รบกวนช่วยบอกผมถูกนะ
จ้ะ ค่ะ จ้ะ
คือนิโกะเนี่ย คือกลุ่มนี้ครับมีข้อดีคือมันถ้าเลย14มันไปแล้วถึงใช้ได้เนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
แต่ว่าเขามีข้อจำกัดใช่ไหมครับว่ามันต้องใช้เฉพาะเมล็ดพันธุ์ข้าวโพด
เฉพาะเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดที่เขาระบุให้ค่ะ
อ๋อ โทษนะครับดูเลยมันจะมีบอกเลยนะครับว่า
จ้ะ
แปซิฟิกพันธุ์ไหนพรีเมียร์จีเนนทา
แปซิฟิกจ้ะ
KWS เขาบอกเลย
ใช่ใช่ค่ะ
แสดงว่าถ้าเป็นนอกเหนือจากนี้คือใช้ไม่ได้
ฉีดไม่ได้ข้าวโพดตายค่ะ
เพราะอะไรครับ
ค่ะ
แล้วคำว่าฉีดไล่ร่องนี่คือยังไงครับ
ฉีดไล่ร่องก็คือฉีด กลางร่องระหว่างข้าวโพด ปาดในร่องกลางอะค่ะใช่ค่ะฉีดไล่ร่อง
ผมพอเข้าใจ คือปกติแล้วข้าวโพดเนี่ยมันจะมีร่อง
ร่อง
ของมันเนาะ
ใช่ค่ะ
คือไม่ต้องฉีดโดนใบ
ฉีดโดนใบฉีดไล่ร่องใช่ใช่ค่ะโดนมั่งนิดหน่อยไม่กระทบจ้ะ
ฉีดตรง ไล่ร่องเข้าไป แล้วถ้ามันไม่อยู่ในกลุ่มนี้อันนี้คืออะไรครับพี่
อันนี้จะเป็นเลาดิสค่ะเลาดิสตัวนี้ก็คือ
ลาวดิส
ถ้าเราไม่เน้นหญ้าขนนะคะก็จะเป็นตัวนี้ตัวนี้ก็จะได้ ฉีดข้าวโพดได้ทุกพันธุ์ไม่เลือกพันธุ์
อันนี้ได้หมดเลย
ฉีดได้หมดเลยยกเว้นหญ้าขนที่เขาไม่เก่งเขาไม่ได้พูดง่ายไม่ได้หญ้าขน
โอเค
หญ้าอย่างอื่นได้หมด
หญ้าขนโอเคครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ คือตัวเนี้ยสรรพคุณเหมือนกัน
สรรพคุณคล้ายกันค่ะคล้ายกันค่ะค่ะ
ใช่ไหมครับ คล้ายกันแต่ว่าอันเนี้ยจำกัด
จำกัดพันธุ์ข้าวโพด
กำจัด
จ้ะ
หญ้าขนไม่ได้ อันนี้กำจัดได้แต่เลือกพันธุ์
ค่ะ เลือกพันธุ์
โอเคอุ้ยตายทำไมมันยากเย็น
จ้ะ อันนี้ไม่เลือกพันธุ์ แต่ไม่ได้ยากผลแค่นั้นนะคะตัวเรานี้
อันนี้ผมขอสรุปง่ายๆนะครับก็คือ
ค่ะ
คุมเนี่ยมีคุมสองแบบ
ค่ะ
คุมกับคุมค่า
คุม ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ถูกไหม ดีที่สุดคือคุม
คุมดีที่สุดคุม
แต่มีข้อเสียคือต้องไม่ทำอะไรนะข้าวโพดต้องไม่งอกก่อน
ข้าวโพดต้องไม่งอกใช่ค่ะ
อันนี้ถูกสุดใช่ไหมครับกลุ่มนี้
ใช่ค่ะประหยัดต้นทุนละ
ประหยัดถูกสุดเนาะ
ใช่ค่ะ จ้า
แต่ว่าถ้าต่อมาก็เป็น7-14 วันก็ใช้กลุ่มนี้
7 ถึง 14 วันจะเป็นชุดนี้ใช่ค่ะจ้า
แต่เลย14 วันใช้2ตัวนี้
สองตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้
จ้า
เลือกพันธุ์ข้าวโพด
เลือกพันธุ์ข้าวโพดอันนี้ได้ทุกพันธุ์จ้า
ตัวนี้ไม่เลือกพันธุ์แต่
ไม่ได้ยากผลแค่นั้น
ไม่ได้ยาขนโอเคอันนี้ก็เป็นกลุ่ม
ค่ะ จ้า
ที่ยาคุมทั้งหมดคือกลุ่มนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจ้า
อ๋อ
จ้า
อันนี้ผมก็อยากถามหน่อยว่า
จ้า
อย่างตัวที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยครับในท้องตลาดอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ที่เราเลือกมาแล้วคือเป็นตัวที่ดีที่สุดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะจ้ะ
โอเค